โอ้ การไฟฟ้า มาจ่ายบิลค่าไฟนะครับ บ้านคุณตา 219.22 บาท บ้านเราเท่าไหร่เนาะ โอ้ 534.21 บาท นี่นะครับ เพิ่นเอาไว้ในตู้ปันสุขเก่าของเจ้าปรีชานี่เด้อ นี่ สบายเลยเนี่ย กลายเป็นตู้เก็บบิลไฟฟ้า เมื่อก่อนนี้เป็นตู้บริจาคปันสุขให้น้องปรีชา ได้พึ่งพาอาศัยช่วงโควิดระบาดนะครับ ทำตู้ปันสุขเมื่อ 19 พฤษภา 2563 พร้อมกับได้นำไปจ่ายให้บ้านน้องจันจิราละ โอ้ น้ำนองเลยเห็นไหม โอ้ จับปลาได้เลยนี่ โอ้ เดี๋ยวจับปลาเนี่ย ปลาออกจากน้ำเหมืองนั่น โอ้ ได้เล่นน้ำนองเลย <laughs> โอ้ ไม่ใช่มีบ่อยนะ ในรอบ 5 ปีนี่ เห็นน้ำไหลน้ำนองอย่างนี้นี่ โอ้ สุดยอด สุดยอด ดอกไม้โดนฝน เหี่ยวเฉา สดชื่น แต่เปียกไปด้วยน้ำฝนครับ ไปตามไปดูลำน้ำเหมืองอีกที ดูลำน้ำเหมือง ว่าจะเอ่อล้นไปได้ขนาดไหน หลังจากฝนซัดมาทั้งคืนของคืนวันศุกร์นะครับ โอ้ น้ำไหล น้ำแดงละเลื่อเลยนะครับ โอ้ ท่วมถึงตอไม้ที่เราบันทึกไว้เลยนะครับ โอ้ ในรอบ 5 ปีนั่นนี่ น้ำถึงจะเอ่อขึ้นขนาดนี้ โอ้ เกือบถึงคอสะพานเลยนะครับ โอ้ สุดยอด มะละกอได้น้ำฉ่ำเลย จะต้องค้ำไว้นะ เดี๋ยวโค่นนั่น โอ้ สุดยอด สุดยอด ต้องค้ำไว้ โอ้ ทองอุไร เปียกฝน